次の仕事をどう進めるかを考えていただけです。ぼんやりしていたわけではありませんよ。
โอเค รับของก่อน มีคนทักมา7คนแต่ผมว่าเราจะมาเล่นเนื้อเรื่องหลักกัน จริงๆเนื้อเรื่องหลัก ถึงไหนแล้วมันเหมือนต้องเล่นเนื้อเรื่องหลักเพราะว่าจะได้ เอาเวกก็เปล่ามันมีเอาเวกด้วยนะ เพราะว่า จะได้ปลดล็อกอะไรใหม่ๆมั้งนะในเกม ก็ เนื้อเรื่องหลักก็ใช้ตัวนี้แล้วกัน คิดว่าเนื้อเรื่องหลักไม่ยากขนาดนั้น ถ้างั้นก็ไม่จำเป็นต้องเอา ตัวฮิวไปวะหรือเอาไปดี ไม่เอาไปแล้วกันเอาตัวนี้ไป น่าจะได้ โอเค
隊長？問題ないわ。本当よ。
มาถึงก็สู้เลยแล้วถึงไหนอะผมก็ลืมละในเรื่องหลัก
わがままをおっしゃるお客様はどちらですか？
แย่แล้วล่ะนั่นเป็นศัตรูที่ภัยร้ายแรงมาก <coughs> พวกนำทางถอยไปคู่มือของฉันอยู่ไหนเนี่ยขอหารายละเอียดก่อน ในคลิปไซอีดิก พลังโจมตีสูงมีระยะโจมตีไม่ไกลมากแต่แค่ต้องหลีกเลี่ยงให้มันให้ได้ที่2แขนโจมตี2ครั้งทำ damage สูงมาก พยายามอยู่ห่างใจ เอา ให้ห่างเอาให้ห่างก็ได้ ไม่ทำไมผมไม่กด
絶対に見失わない。
もう限界。
นี่ห่างแล้วใช่ไหมเนี่ย
お気軽にご覧ください。
ถ้าเราทำอย่างนี้
見事な絶景です。
ก็ไม่มี damage อยู่ดีโอเค โอเค น่าจะตายละ
ターゲット追跡。
มันไม่ยากนะเรื่องหลักแต่ว่า ธาตุน้ำแข็งน้ำอันนี้มัน
ヒーローは最後に登場。逃げちゃダメ。
ตัวนี้
刀はもう研いである。
ใส่ใช้ H บัตรจู่โจมเป้าหมาย H บัตร <laughs> H บัตรนั่นเหรอโอเค เหมือนเพิ่มอะไรสักอย่าง อย่างนั้น โอ้ ไว้ เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหมเจ้าหน้าที่คารอน พวกมันฝ่าแนวป้องกันของเมืองเข้ามาได้เรื่องเลวร้ายที่สุดก็คือมันเป็นจริงแล้ว พวกมันทำลายบาเรียเข้ามา พวกมันรวมกำลังจู่โจมเป็นระบบพุ่งเข้าไปยังจุดอ่อนของเมืองใต้ดินพวกมัน มีหัวคิดอย่างขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ๋อจำได้ละ คือ เมื่อคราวก่อนอะคือโดนอันนั้นอะ ตัวหัวหน้ามันอะตัวคล้ายๆมังกรนี่แหละทะลุมาจาก ใต้ดินหรือด้านบนนี่แหละ คือมันบุกเข้ามานะ ไปไม่ได้นี่มันผิดปกติแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องแบบนี้มาก่อน เราควรทำยังไงดีทำไม เรายังเหลือกำลังรบอีกเท่าไหร่ รวมพลทุกคนไปยังจุดที่พวกมันบุกเข้ามาเถอะ ดำเนินแผนอพยพโดยด่วน มีคลิปไซต์จำนวนมหาศาลบุกเข้ามาในเมืองได้แล้วนี่ คือภัยคุกคามระดับ 5 ระดับ S ตามระเบียบปฏิบัติการของอิลูมินาเราต้องสละเมืองเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษด้วยค่ะฉันไม่ทันได้คิดให้รอบคอบ เอาล่ะไว้ อพยพผู้บาดเจ็บกับพลเมืองกันเถอะ สถานการณ์นี้สิ้นหวังแล้วงั้นเหรอเราตอบโต้พวกมันไม่ได้เลยเหรอ ดูรอบๆตัวก่อนสิเมืองใต้ดินหมายเลข28ไม่ใช่แนวรบนะที่นี่มีแต่ทหารบาดเจ็บกับเจ้าหน้าที่คน ปลาธิการ คือไม่ใช่สำหรับต่อสู้ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือเก็บแรงไว้แล้วหนีไปที่เมืองใต้ดินอื่น สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มีคลิปไซต์แห่กันเข้ามาทุกที่เลยแล้วก็อาจจะมีคลิปไซต์ระดับสูงรวมอยู่ ยังไงเราก็ต้องอยู่ที่นี่ไม่ได้ ฝีมือของโนซาสินะ ยังไม่นานเมืองก็ใต้ดินแห่งนี้ก็น่าจะเต็มไปด้วยคลิปไซต์ เข้าใจแล้วเอทิโอสเราต้องให้นายทำทางแล้วล่ะพาทุกคนอพยพไปด้วยกันเถอะ ได้เลยเราจะไม่ทิ้งใครแม้แต่คนเดียว ใช่ฉันจะไม่ทิ้งผู้คนของฉันก็เด็ดขาดเราต้องพาทุกคนอพยพไปอย่างปลอดภัย รีบไปกันเถอะไม่งั้นไม่ทันแน่ไม่ทันนะ โอเคไปไป โนสเอ้ยอะไรเนี่ยใช่แล้วอย่าให้พวกออโรเลียได้ตั้งตัวถ้าพวกเจ้าเจอโคโลซัสกับเคเรไทเมื่อไหร่ จงรีบมาบอกข้าทันที คือมาตามล่าเรา หนักโคตรๆเลย
うん、当然の勝利ね。
คือพี่จะไม่ให้เหลือจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ เรื่องหลักก็เนื้อเรื่องหลักจริงๆ
しない。
skill นี่ดีมากเลย
うん、当然の勝利ね。
ไม่ต้องสงสัยว่ามันง่ายๆ มันจะ เอาเราอ้อมไปที่เดิมมั้ยเนี่ยทำไมดูเหมือนอ้อม อีคลิปไซต์ยึดเมืองได้แล้วถึงจุดจบแล้วหรือไงนะ ก็คงจะอย่างนั้นปะ เหมือนกับที่เป็นเมื่อ77ปีก่อนปะ ที่เผ่าพันธุ์ตัวเอง ทรยศเผ่าพันธุ์ตัวเอง แต่เราไม่ได้อ่านในเนื้อเรื่องมาก่อนหน้านั้นนะผมไม่รู้เลย ว่าโลกนี้เป็นยังไงนะเพราะว่าเหมือนว่าโลกนี้จะมีกลางคืนตลอดปะ สิ่งโสมนะน่ารังเกียจอะไรอย่างนี้นะอยู่แต่ในเงามืดมันก็ดีอยู่แล้ว ทำไมพวกมันถึงบุกเข้ามาทำลายเมืองใต้ดินอันงดงามด้วยนะ ไม่สมเหตุสมผลเลยเอาซะเลยนะ มันเหมือนจะมาตามล่าล่ามฆ่าเรามากกว่านะถ้าแบบนี้อีกิปไซจะต้องไปถึงเขตบ้านเรือนก่อนพวกเราแน่ รถไฟของพวกคุณไปไหนเนี่ยคารอนเราใช้มันไม่ได้หรอก ตรงนี้ไม่มีรางให้รถไฟเสืออะไรอ่านว่าอะไรเนี่ย ยามาโลกได้วิ่งนะสิยามาโลก ถ้าฉันเรียกมันมาอย่าว่าแต่ช่วยชีวิตเลยแค่ให้ศพเราพวกเราไม่แหลกเป็นชิ้นๆก็ยังยาก เราต้องทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้เลย เจ้าพวกนี้มันเป็นอีคิวไซที่ไม่เคยเจอมาจริงๆนะหรอทำไม พวกมันถึงเป็นระเบียบแล้วก็มีจุดประสงค์ชัดเจนอย่างจังเลย เหมือนกับว่ามันมีเป้าหมายบางอย่าง เป้าหมายของพวกมันคือเคเลสไทสินะแย่จังฮะ คือเขาน่าจะรู้นะว่าเป้าหมายคือหาเรา น่าจะมองหน้าเรา <laughs> แล้วตัวเอกคือแบบโอเค
隊長？問題ないわ。本当よ。
คือตัวเอกไปไหนคือซวยตรงนั้นน่ะตอนเนี้ยคือมันตามล่าเราให้ได้
わがままをおっしゃるお客様はどちらですか？
ฉันก็ไม่อยากจะยอมรับหรอกนะแต่ดูบอกว่านี่จะถึงขีดจำกัดของเราแล้ว ยังไงยังไม่หมดหรอเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ไพ่ตายเลยนะ เอทิโอส นายหมายถึง โซลัส เหมือนกับที่ฉันเล่นเปียโนกับเอทิโอสก่อนหน้านั้นหรอ โคลซัสยังชาร์จอยู่นะดูเหมือนว่าจะต้องใช้เวลาอีกสักพัก แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องลองดูมันน่าจะพาทุกคนหนีออกไปจากที่นี่ได้ มันจะทำได้ไงอะแต่ก็เถอะเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากจะต้องฝากชะตาของเรา ไว้กับโลซอสโซลอส ทุกคนมอบหมายภารกิจ ให้ข้าในช่วงเวลาที่สำคัญและยากลำบากเสมอข้าชินแล้วล่ะแต่ถึงอย่างนั้นถ้าเร่งมือหน่อยก็ดี ข้าสัมผัสได้ว่าอีกิฟไซต์บุกเข้ามากันแล้ว ไม่มีทางเลือกแล้วฮะฉันจะให้ทุกคนขึ้นโคลซัสไปเกาะไปก็แล้วกัน แล้วเราก็ต้องเดินเครื่องโคลซัสให้ได้ก่อน
うん、当然の
りね。
มันเราได้สู้บ่อยมากนะหลังๆมันไม่มีฉากแบบเป็นหนังภาพยนตร์มาเอ้าเราโดนเด้งออกมาแล้วครับฉันเพิ่งได้สิ่งที่นี้มาจากอียิปต์ไซต์ตัวหนึ่งมันหนักมากแล้วดูได้สำคัญนะอาจจะมีประโยชน์หลังหวังว่าก็ได้ นั่นคือปลั๊กอินกลาง มันคือส่วนประกอบที่สำคัญในการซ่อมแซมโคลอสซัสและอัปเกรดห้องบังคับการ มาดูกันว่าใช้ยังไงได้ มาดูกันว่าจะใช้งานได้ยังไง ตามฉันมา ว่าแล้วถ้าเล่นเรื่องหลักมันจะมีปลดล็อกอะไรหลายๆอย่าง หรือสอนอะไรเรา ก็เลยมาเล่นเรื่องหลักให้ไปก่อน เพราะว่าถ้าเล่นเรื่องรองมันจะไม่จบปลั๊กอินกลางสามารถใช้ได้เฉพาะที่ห้องบังคับการเท่านั้นเร็วเข้า โอเคปลั๊กอินกลาง เพื่ออัปเกรดห้องบังคับการคุณรู้ได้ไหมว่าต้องทำยังไง วัตถุดิบไม่เพียงพอที่จะอัปเกรดในตอนนี้เราจะต้องใช้ ชิงทรัพยากรโคลอสซัสมาเพิ่ม ซิงอะไรนะ เราจะหาจากไหนอะ
当直中ですが、今日はすべて順調なようですね。
มาที่ตรงนี้
巨像も落ち着い
ครับ เอาเลยสอนเลยแหล่งที่มาของสัญญาณคือตรงนี้นะ จะมีปล็อกไอ้ที่เราฟาร์มมาใหม่ว่าแล้ว โอเคเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคำเชิญ ทำงานนะร่วมกับการกลุ่ม อำนาจออโรเรียกันนั่นเหรอ ฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะแต่พวกนี้เก็บรวบรวมวัตถุดิบแปลกประหลาดตั้งหลาย หลายอย่างนะเก็บมากๆ เอางั้นเหรอเดี๋ยว ไม่บอกกันเหรอว่า
こっち見ないで。これ苦手なの。いいから自分でやりなさい。
What โอเคก็ได้ เฮ้ยภาพอาร์ต ไม่ใช่ลายเส้นเดียวกับอนิเมะนะอนิเมะก็คืออนิเมะเลย เมืองแกนนอนนะครับ ขออิลูมินายังเจอจำรัด คือ ไม่ใช่เมืองที่เราอยู่ปะ
隊長？
เมืองไหนผมก็ลืมชื่อแล้ว
問題ないわ。本当よ。
มันมีหลายเมืองจริงๆกำจัด
わがままをおっしゃるお客様はどちらですか？
อะไรนะ ผู้นำทางเครื่องจักรเก็บกำลังถูกกิวไซต์บุกโจมตีและจะต้องปกป้องอุปกรณ์นั้น ถ้าเก็บอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกปกป้องเครื่องจักรเก็บกำจัดอีฟไซต์ให้หมดและยืนยันว่าแกนปลอดภัย ในเมื่อตอนนี้พวกอีฟไซต์อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบเราจำเป็นต้องกำจัด พวกที่เล็ดลอดผ่านไปให้ได้ มาสอนเลยเอาเลย ให้เต็มที่เลย อีน่าเอาตัวนี้
絶対に見失わない。
มา ปราดหนึ่งทีป่ะ
押さないでください。
ปราด อ้อเจ็บเครื่องจัดเก็บมีฟีเจอร์ง่ายๆที่ช่วยให้เราต่อสู้กับอีฟไซต์พวกนี้ได้ แต่อย่าลืมนะว่าฟีเจอร์พวกนี้สามารถใช้ได้รอบละ1ครั้งเท่านั้น รอบละ1ครั้ง หมายความว่า ไงกันแน่
お気軽にご質問ください。
โอเค
絶対に見失わない。
โอ้โหไม่ตายเหรอเนี่ย พวกอีกไซยังคงมากันอีกนะแต่เราต้องอดทนนะเราต้องปกป้องเครื่องจัดเก็บไว้ไม่ถูกทำลาย การเปิดฟีเจอร์เครื่องจัดเก็บก็ต้องใช้พลังงานคุณเห็นแถบพลังงานแล้วใช่ไหม ใช้พลังงานเครื่องจัดเก็บเพื่อใช้ skill แล้วอย่าโหลดเกินไป พิกัด อย่าโหลดเกินพิกัด การโจมตีครั้งก่อนส่งผลให้เครื่องจัดเก็บมีรอยแตกเกิดขึ้น มาทำการซ่อมแซมฉุกเฉินกันวัดอะไรก็ต้อง อ๋อ
ターゲット追跡。
ยิง
愛刀を。
ผมว่าตัวนี้มันเลเวลน้อยอยู่ผมว่าเราผ่านได้อยู่ ไม่จบไม่สิ้นจริงๆอย่าลืมใช้โล่พลังงานเครื่องจัดเก็บที่จวมตัวมันสามารถทนทาน damage ได้3ครั้ง
うん、当然の勝利ね。暗記なんて呼び寄せてないわよ。とにかく何でもいいから早く倒して。
ทำไมเสียงทำไมดูไม่น่าจะเป็นคนพูดอย่างนี้ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ แนะนำอ๋อนี่ดูข้อมูลศัตรูได้ เป็นพวกธาตุ ไฟกับน้ำแข็งกันนะไฟกับน้ำ เมืองใต้ดินหมายเลข28สลายไปแล้วและคารอน ออกคำสั่งสุดท้ายให้สังหารศัตรูพร้อมกับทุกคน บังคับโอเคใช้ ตัวละครในเรื่องหลัก ก็คงจะอยู่ในเรื่องหลักต่อไป โหเละเลย ถ้าจอดจะใต้ดิน ที่ซึ่งโคลอซัสจอดอยู่ พวกมันมากันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว ว่าแล้วเชียวพวกคลิปไซต์เริ่มมารวมตัวกันรอบๆแล้วโคลซัส มันมารวมที่โทรทัศน์ มันกำลังจะส่งสัญญาณเหรอหรือว่ามันกำลังสื่อสารกับคลิปไซต์ที่อยู่รอบนอก ช่างมาเถอะทุกคนรีบขึ้นไปที่โทรทัศน์เร็วเข้าให้คนเจ็บกับเด็กๆขึ้นไปก่อนเราจะคอยคุ้มกันให้ ดูเหมือนว่าจะไม่ต้องใช้รถไฟด้วยซ้ำหรือว่านี่จะได้ปิดม่านอย่างงดงามซะอีกนะเนี่ย งั้นฉันจะต้องขอสนุกกับเจ้านี่นั่นนี่หน่อยแล้วกัน คุณจะทำอะไรอ่ะ รีโมทคอนโทรลนั่น ปุ่มสีแดงงั้นเหรอตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่มันเป็นขั้นตอนการมาตรฐานของการอพยพ S เราจะต้องทำลายหลักฐานมีตัวตนของพวกเราให้หมดดอกไม้ไฟที่จะต้องงดงามแน่ๆเอาจริงดิที่จริงแล้วการต้องเดินจากเมืองใต้ดินแห่งนี้มันก็ช่างยากเหลือเกินเพราะถึงยังไงฉันก็อยู่กับมันมาตั้งแต่หลายปีแล้ว ผู้ดูแลเมืองใต้ดินหมายเลข 28ปกป้องเมืองไว้นี่ไม่สำเร็จน่าสมเพชชะมัดเลย ขอโทษนะคะ จะขอโทษทำไมเล่าเธอเป็นคนปล่อยคลิปไซต์พวกนั้นเข้ามาหรือไง ไม่ใช่อยู่แล้ว ใจเย็นก่อนร้อยโทฉันแค่ล้อเล่น เวลาของเมืองใต้ดินหมายเลข 28ของเราหมดลงแล้ว มันไม่ใช่ความผิดของใคร ฉันคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจุดจบของมันบางทีมันโลกมันก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละนะ แม้แต่ความกลางวันและกลางคืนก็เป็นนิรันดร์มันคืออาจจะสิ้นสุด ลงในสักวันก็ได้ฟังดูเพ้อฝันใช่ไหม มัวรออะไรอยู่ล่ะรีบไปได้แล้วถ้าฉันจะกดสีแดง ไปแล้วใครจะโดนระเบิดหลังจากนี้ฉันไม่รับผิดชอบแล้วนะ ร้อยโทครับอีคิวไซบุกเข้ามา อีกระลอกแล้วครับเราก็ต้องมีคนที่บาดเจ็บตั้งท้ายอยู่แล้ว เข้าใจละเราจะต้านมันไว้นะพวกนายก็รีบเข้าขึ้นไป ดูเหมือนว่าจะยังไงยังไม่มีเวลาปิดฉากลงสินะถ้างั้นฉันจะเก็บปุ่มสีแดงเอาไว้แล้วกัน
隊長？問題ないわ。本当よ。
ศัตรูอะไรเนี่ย
わがままをおっしゃるお客様はどちらですか？
อีคิวไซพวกนี้ไม่ค่อยปกตินะมาสังเกตดูพวกมันจะใกล้ชิดกันอยู่ ทำไมศัตรูมันทุกตัวต้องโจมตี3ครั้งโล่จึงจะหายไป ดังนั้นขยับเข้าไปใกล้ ไม่กี่รอบนะนั้นโจมตีมันอย่างรุนแรงเพื่อเอาชนะมันให้ได้ เรียวฮาวมีโล่3ชั้นถ้าพยายามทำลายโล่ของมันในครั้งเดียวจะยากหน่อย ให้เป็นกัปตัน เลยดีกว่าให้ฉันเป็นกับ แบบนี้กันใช้ธาตุน้ำจะทำให้ฉันไว้แล้วก็มีมิสบังโจมตีด้วยกันได้ เอาแต่
任せよ。
列になってお並びくだ
ターゲット追跡。
เอทิโอสคุณสังเกตหรือเปล่าว่า damage ที่ได้รับจาก Spellhound นั้นสองตัวนี้ไม่เหมือนกัน ไม่ได้สังเกตเลยเรียธาตุน้ำทำ damage กับศัตรูธาตุไฟมากกว่า เรียธาตุน้ำ ทำ damage กับศัตรูธาตุสายฟ้าน้อยกว่า เอคลิปไซก็มีท่าเหมือนพวกเรานี่แหละ การโจมตีเอคลิปไซโดยใช้ท่าที่เหมาะสมจะสร้างความ damage ได้มากกว่า น้ำชนะไฟ ไฟชนะไม้ ไม้ชนะสายฟ้า อะไรนะ น้ำชนะไฟ ไม้ชนะ โอเค ไฟชนะไม้ ไม้ชนะน้ำ เอ้ย ไฟฟ้า สายฟ้าชนะน้ำ อะไรนะ น้ำ โอเค <laughs> ถ้าคุณมอบหมายให้ไว้เป็นกัปตันในช่องสีเหลืองสีสุดตัว ส่วนต่อไป เธอก็กับฉันก็จะสามารถโจมตีด้วยกันได้ โอ้ การเล่นแบบนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย โอ้ นำพวกเราปราบยูไซพวกนี้เลย โอ้โห ให้เราให้เล่นเองเลยเนี่ย ไม่สอนหรอ อย่างนี้เนาะ
絶対に見失わない。
ไอตัวพวกนั้น ต้องตีระยะใกล้ซะด้วย
ヒーローは最後に登場。
พอจะมีทางได้อยู่ โอเค
ターゲット追跡。
どいて。
เอาไม่โดนเหรอ เอาโดนตัวหนึ่งโอเค
信仰の力を使うわ。
น่าจะจบไปแล้ว
説明が容赦はしない。
เก็บไว้ทำไมอันติ เรียบร้อย ไอ้พวกไอชิเมน
うん、
โอเค
当然の勝利ね。
นี่การชนะทาง สายฟ้าชนะน้ำ ไม้ชนะสายฟ้า ผมลืม
ないわ、本当よ。
อันนี้มันเริ่มเลยนะครับ เริ่มสู้ๆเลย
わがままをおっしゃるお客様はどちらですか？
นั่นหน่วยสอดแนมของกองศัตรู นี่พวกมันพยายามจะด้วยฉวยโอกาสช่วยชุลมุนตอนชุลมุน รวมข่าวกรองของพวกเรางั้นเหรอ เราต้องเอาคืน ลองระบุประเภทของอีฟไซต์หน้าตาแบบนี้ดูสิ ข่าวกรองอยู่กับพวกมันนี่นะ มีข้อมูลสำคัญที่ขโมยมาอยู่ในตัวซึ่งจะตอบเมื่อถูกสังหาร เก็บข้อมูลที่หลังจากการสังเกต อัลตราไซส์เหรอ ไม่อย่างนั้นอาจจะถูกขโมยไปได้ เหมือนข้อมูลกลับมามากพอแล้วเราก็จะถอดกำลังโดยเร็วที่สุด เมื่อใต้ดินต้านทานได้อีกไม่นาน เมืองใต้ดินนะครับไอ้ผมอ่านผิดบ่อยมากเลยช่างเถอะ <laughs> เหมือนตอนนี้สมองเบลอ
絶対に見失わない。もう限界。
ๆร้อยอ้าวเราต้องไปเก็บเลยเหรอ อ้าว
うん、
อ๋อ
当然の勝利ね。
ตกใจหมด รอบที่เหลืออยู่มากกว่า6สักรอบสักกันรอบ ขออีกสักรอบ